สวัสดีครับ อยู่กับผมต้องสายบันเทิง นี่
เอาอันนี้มาของเดฟเดฟมาให้
ไม่ต่างเลยครับเครื่องรถ10 ล้อ เชียงกงเลยนี่ แต่นี้เชียงกงระดับย่อยๆ อะไรรถเครื่องล้วนๆดูเอาเฮ้ยนี่ จะได้เฟรม โซนิกแดด อะไรดูเลย นี่หม้อน้ำ นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวยังไม่หมด ขายงบน้อย ตังไม่ค่อยจะมีนู่นล้อสีมีนู่นโน่นโน่น เบาะนี่เบาะ
เลี้ยงไม่หมดเลยไง
ตั้ง ตำแหน่งอยู่ที่หนองตะขบชัยนาทนะ ท่อรถเครื่องสองจังหวะนะ สีวะก็มี นี่ บอกว่า เชียง อะไรรถเครื่องเชียงกงระดับแบบ ย่อมย่อม นี่ แล้วที่ไม่ได้ค้นก็มีเพียบ
อาทิตย์หน้าเต็มตัว
โน่น
สมบูรณ์
ฮะ
อาทิตย์หน้าเสร็จสมบูรณ์
โน่นเหรอ วันที่15ใช่ไหม
อาทิตย์หน้า
หมายถึงอะไร
ขอเวลาจัดเลี้ยงอีกอาทิตย์นึงสมบูรณ์
อ๋อ ก็นึกว่ารถเครื่องคันนู้นเกียร์นู้น เกียมถ่ายเลยนะคันนู้นนะ นี่ บอกว่า เชียงกง แบบย่อมย่อม ขายอยู่โซน เขต ชัยนาทอำเภอหนองโมงนี่มาดูได้ถ้าใครรู้จัก มาที่นี่นะถ้าใครเลือก ขอแล้วยังไม่เจอของที่ถูกใจนะ หิวข้าวก่อนนะมีนี่ร้านข้าวนี่มียันก๋วยเตี๋ยวนี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ หยุดทุกวันจันทร์ นี่หม้อน้ำรถเครื่อง เฟรม KR เยอะ รู้สึกว่าอูนี้เขาเน้น KR เป็นหลัก รุ่นอื่นไม่ค่อยปั้น มาหาดูเอา โน่น มียันโน่น โน่น โน่นล้อ รถกระบะยางดิยางไม่ใช่ล้อ ขาย ครับขาย 1,900 บาท ไม่ยาก คุณเอาตังมาคุณได้ของไป <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ สติกเกอร์ก็มีนะนี่ สติกเกอร์ สปริงโชค คนพ่อคนแม่อะไร นี่
จัดเหลียงให้เสร็จก่อนมันก็นาน
เพียบเลยครับ นี่ เชียงกงระดับย่อยๆ หม้อน้ำข้างในนี่ก็มีนะนี่ โอ้โห กี่นาที5 นาทีแล้ว นี่ท่อรถเครื่อง2 จังหวะครับ มีทั้งสองมีทั้งสี่ เบาะรถเครื่อง หาดูเอา นี่ ถังน้ำมันรถเครื่องมียันยามาฮ่าซูซูกิ กอง บางโกนหน้า รถเครื่อง นี่ เพียบเลย นี่ นี่ จานเบรก เดี๋ยวเป็นตับ
เครื่องใต้ล่างเลยนะ น่ะเครื่องใต้โต๊ะนะ
อ๋อ นี่ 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 เครื่องครับ เครื่องฮอนด้า น่าจะมียามาฮ่าผสมอยู่นี่ นี่หมายรถเครื่อง KR ครับ นี่ โอ้โห เพียบฮะ สุดยอด เชียงกง ย่อมย่อม ถึงไม่มีทุกอย่างก็จริง แต่มาแล้วไม่น่าจะผิดหวังนะ โน่น KR ครับ KR เดี๋ยวได้เห็นกันเร็วๆนี้ ถ้าผมไม่ขึ้นไปกรุงเทพซะก่อน นี่ บ้านนี้ไม่ขายนะครับ บ้านไม่ขาย ถ้าขายบ้านช่างก็ไม่มีที่อยู่แล้วครับ นะ <laughs> อ่ะ จบคลิป